สวัสดีครับ KG Youtuber ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ซึ่งวันนี้เราจะกลับมาที่ Stellaris ครับผม หลังจากที่เราเจอ Slipway ไปถึงสองรอบแล้ว ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคหนึ่งในเกม Stellaris ครับผม นั่นคือระบบ Espionage หรือเราขอเรียกสั้นๆในนี้ว่าหลบ spy ครับผม มันก็เป็นสิ่งที่ผู้เล่น Stellaris หลายคนก็ตามหามาหลายในหลายอัปเดตของตัวเกมแล้ว และในสุดทางผู้ผลิตเกม Paradox Interactive ก็ได้ทำการนำฟังก์ชันนี้เข้ามาพร้อมกับระบบ First Contact แบบใหม่ ซึ่งท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ครับผม เพราะในโลกของการเมืองจริงๆแล้วระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีการส่งสายลงสายลับ หรือทำภารกิจแอบแฝงอยู่ในแต่ละประเทศใช่ไหมครับผม แน่นอนว่ากระทั่งในโลกของไซไฟก็ไม่ต่างกันครับ ใครที่เคยดู Star Trek อาจจะพอเดาได้ ครับ แล้วในเกมนี้ spy ทำอะไรได้บ้าง แล้ว Stellaris นั้นต้องเล่นยังไงครับผมในเรื่องหลบ spy เดี๋ยวจะดูกันขั้นตอนนี้ผม ตอนนี้ผมเล่นเป็นเผ่าหนึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นศัตรูกับเผ่านี้ครับผม ผมเล่นเป็นเผ่า Bubble Crop และเผ่านี้ถ้าใครคุ้นๆจากนิยายผมจะรู้ว่าเป็นจะเป็นศัตรูกับไอ้เจ้านี่ครับ Filter Breaker เอาล่ะ ผมจะเป็นศัตรูกับเขาหน่อย โอเค
Incoming transmission. Let it go to voicemail.
โอเค
Munkadir Sablisur.
The aliens are reaching out.
เอาไว้เราตอบกลับพรุ่งนี้สักครู่หนึ่ง
Munkadir Sablisur.
เดี๋ยวผมสาธิตแล้วอ่ะ ครับ สมมุติว่าเราต้องการจะตั้ง spy ใช่ไหมผม
Munkadir Sablisur.
อย่างแรกคือเราต้องเข้าไปที่หน้าต่างของหน้าต่าง Diplomacy ของการติดต่อสัมพันธ์กับทางการทูตกับเออประเทศอื่นก่อนอาทีเนี้ยเราไปที่คำสั่งนี้ครับ build spy network ซึ่งการ build spy network เนี้ยทำได้ต่อเมื่อเรามีการเมื่อเรามีพวก envoy หรือพวกนักทูตของเราเนี่ยเหลืออยู่ครับผม ซึ่งผมมีเหลือเยอะเลย ผมก็ส่งเข้าไปตรงนี้อ่ะทีนี้ เมื่อเราทำการส่ง อ่าใครสักคนไปส่งนักทูตคนไปสร้าง spy network กับผม จะมีอีเวนต์นี้เกิดขึ้นมาครับ
The aliens are reaching out.
ซึ่งอีเวนต์นี้จะรายงานว่าอ่าเราได้ทำการสร้างเครือข่าย spy ไว้ในเผ่าที่เราเล็งไว้แล้วผม ซึ่งตอนเนี้ยนักทูตของเราจะกลายเป็นเอ่อ spy master ผม ซึ่งในระหว่างนี้เราต้องมาดูค่าพวกนี้กันก่อนครับผม อย่างแรกคือ สิ่งที่เรียกว่า Intel ผม Intel คือข้อมูลที่เรามีต่ออารยธรรมนั้นๆ ครับผม ซึ่งมันจะค่อยๆโตเข้าไปเรื่อยๆ ตามหลายๆอย่างครับ ตั้งแต่การที่เรามีพันธมิตรต่างๆพวกนี้ หรือการส่ง spy เข้าไปซึ่งจะง่ายสุดแล้ว ถัดมาคือสิ่งที่เรียกว่า infiltration levels ซึ่งนี่เป็นระดับที่บอกได้ว่า spy ของเรามันแทรกซึมเข้าไปในอารยธรรมนั้นขนาดไหนครับผม ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอารยธรรมนี้เพราะว่าเรามี Intel น้อยไปครับผม แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย Intel ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ เอาล่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ตรงนี้ครับผม ตอนนี้ infiltration จะค่อยๆช่วยเพิ่มไป
Ding, ding, ding.
ครับ
Munkadir Sablisur.
ซึ่งนี่ทำให้พวกระบบอย่างการตีความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยมีประโยชน์ขึ้นครับเพราะว่ายิ่งสัมพันธ์ทางทูตของเราดีเท่าไหร่เนี่ย
Munkadir Sablisur.
มันจะเพิ่มเป็นสิ่งนึงคือสิ่งที่เรียกว่า maximum infiltration level ยิ่งถ้าคืออย่างนี้ครับ ตอนนี้ spy ของเรากำลังสร้าง infiltration ทำการแทรกซึมเข้าไปในอารยธรรมของเขาครับผม แต่มันจะมีขีดจำกัด และเมื่อมันถึงขีดจำกัดนั้น ทุกๆ infiltration level ที่เพิ่มเข้าไปเนี่ยผม มันก็จะค่อยเสื่อมสภาพลงครับ เช่นกันกับพวก Intel ครับผม Intel ก็มี level max ของมันครับผม ซึ่งถ้าเกิดเกินค่านี้ อ่า เราก็จะขาดข้อมูลไปครับผม เอาละครับ นั่นคือเรื่องของการตั้ง Spy Network แล้วอะไรปรับปรุงพวก Spy Network ได้บ้าง อย่างแรกเลยคือเทคโนโลยีครับผม ซึ่งผมว่าผมเอา save อนาคตมาให้ดูดีกว่า สักครู่นะครับ เอาละ ผมก็จะพาทุกท่านไปดูที่เรื่องของ spy ต่อครับผม ซึ่งน่าจะเสร็จในไม่ช้านี้ อันนี้ไง อืม ผมขอเวลาหาสักครู่ ครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าใน save นี้ผมมีเทคโนโลยีมายกตัวอย่างให้ท่านได้ดูแล้ว อันนี้ Deno Physics อืม ไม่ใช่แฮะ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอธิบายฟังแล้วกันครับผม ครับ ตอนนี้ใน save นี้ผมได้ทำการพยายามแทรกแซงเข้าไปในเผ่าที่ในเผ่าที่ชื่อ Eden Garden ครับผม ซึ่งจะเห็นนะครับว่าเลเวลของของสิ่งที่เรียกว่าเลเวลตรงนี้เขียนว่า challenging นะ อันที่แล้วเขียนว่าเราทีนะผม นี่คือ relative encryption ครับผม ซึ่งมันบอกว่าเผ่าเป้าหมายของเราเนี่ย มันเข้ารหัสไว้ดีขนาดไหน ถ้าอย่างเมื่อกี้เราทีก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เรา เราสามารถแฮกเข้าไปหาเขาได้ง่ายหน่อย แต่อย่างกรณีนี้ โอ้โห ระดับการป้องกันสูงมาก ผมจะมีปัญหาในเรื่องการแฮกเข้าไปหน่อยครับผม ซึ่งเนี่ยจะสร้าง debuff ต่างๆในการแฮกเข้าไปทำภารกิจครับ ทีนี้สมมติ เราต้องทีเนี้ยเรามีพวกข้อมูลในเรื่อง Intel อยู่ใช่ไหมครับเนี่ยสามสิบ เลเวล ซึ่งมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรนัก ถ้าผมต้องการจะรู้ข้อมูลของพวกเขาเพิ่มอีกผมควรทำอย่างไร วิธีหนึ่งคือเราก็รอก็ได้ผมหรือทำสัญญาต่างๆก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ เรามาใช้คำสั่งนี้ครับ gathering information เพื่อค้นหาได้ ครับ พวกนี้คือสิ่งที่เรียก operation ครับผม ซึ่ง operation พวกนี้มันสามารถทำภารกิจสายลับต่างๆได้ เบสิกสุดคือ gathering information ซึ่งมีในตัว base game แล้วตอนนี้ครับผม แต่ที่เหลือตรงพวกนี้ไม่มีครับ ต้องถ้าเรามี ดี แอล ซี ที่ชื่อ Nemesis ก่อน ซึ่งการลั่นลั่นภารกิจอะไรนั้น ท่านต้องทำอย่างอย่างแรกคือเข้ามาที่หน้านี้ก่อน แล้วมี spy ใช่ อันที่สองคือถ้าเรามี infiltration level เท่ากับที่ระบบต้องการ ซึ่งอย่างเนี้ย ผมจะเข้าไปหาข้อมูลต้องมี level อย่างน้อยสัก level สิบ เมื่อผมกดเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วผมกด launch ผมก็ผมจะทำการเริ่มภารกิจ แล้วมันก็ทำการเสียพลังงานเป็นค่าใช้จ่ายเท่านี้ แล้วก็มีพลังงานที่ผมต้องเสียไปตลอดภารกิจนี้อีกสี่หน่วย เอาละผมจะทำการ launch ก่อนนะณตอนนี้ภารกิจสืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เริ่มขึ้นไปแล้ว
Construction complete.
ซึ่ง
Research complete. We did it.
อืมเอาละระวังคือระวัง
Ding, ding, ding.
โอเคดูสิ
Boom. We built something.
โอเค เรามาดูกันซิว่าภารกิจนี้จะไปถึงไหน
Station under attack.
อืม ครับ ผมว่าเซฟนี้มันมีเรื่องเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเข้าไปดูท่านหนึ่งครับผม แต่ระหว่างนี้ภารกิจก็กำลังดำเนินไป โอ้ ครับ บางทีอีเวนต์ของภารกิจต่างๆ ก็จะมีพวกภารกิจพวกนี้จะมีอีเวนต์ต่างๆขึ้นมาผมซึ่งบางทีมันก็จะสร้างผลดี บางทีก็สร้างผลร้าย แต่คนนี้มันสร้างผลร้ายให้ผมครับ <laughs> เรามารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ครั้งนี้คือผมรอดครับภารกิจ โอเค มาดูกันซิว่าผมจะสามารถทำภารกิจนี้เสร็จได้ตอนไหน
Starbase lost.
อืม ชึบ ครับ มันรู้สึกว่ามันนานไปใช่ไหมท่าน เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูบางอย่างก่อนระหว่างนี้ และนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าของการหาเอ่อ asset ครับผม หากท่านสังเกตเมื่อกี้จะเห็นว่าในภารกิจของ ในการทำภารกิจของเราใช่ไหมครับผม จะมีช่องที่เรียกช่องนี้ใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า ช่องนี้คือช่อง asset ครับผม ซึ่งสามารถเลือก asset ที่เรามีในแต่ละอารยธรรมเข้ามาใส่ได้ครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มี การมี asset จะช่วยเราหลายอย่างครับตั้งแต่เพิ่มระดับการแทรกซึม และการและเพิ่มประสิทธิภาพการทำภารกิจต่างๆครับผมซึ่ง งานนี้ผมว่าผมมีอยู่ในดาวนี้
Perima Bostina.
อืม ไม่ใช่ ครับ ซึ่งการทำ asset เนี่ย หา asset คือทำตรงนี้ผมคือการหาใช้คำสั่ง acquire asset เนี่ย เมื่อเราสั่งบ้านไปปุ๊บ เราก็แค่ต้องรอครับ เพื่อที่เราจะได้ asset มาครับผม ระหว่างนี้สปายของเราทำการหา asset เข้ามาเพิ่มครับผม ซึ่ง asset นี่คืออะไร ในนิยาย เราอาจจะเห็นพวกเหมือนกับแหล่งแหล่งข่าวใช่ไหมครับผม แหล่งข่าวหรือช่องโหว่ในระบบ นั่นคือ asset ครับผม ซึ่ง asset พวกนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ช่วยในเรื่องของการแทรกซึมเข้าไปในอารยธรรมต่างๆครับผม
Target market expanded.
ซึ่งเดี๋ยว ผมขอเวลาสักครู่หนึ่ง โอเคครับ
Udar statir.
อืม ก็เป็นแถวนั้นเลยนะ โอเค ครับ มันจะกินเวลานานหน่อยในการทำ asset
The aliens are reaching out. Wow, we really hit this tech out of the ballpark.
อืม ครับ ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราได้เสร็จแล้ว เราก็จะได้ เอาละครับ ผมว่า อยู่นี่ โอเค เอาละครับ ในเซฟนี้ผมทำภารกิจ แทรกซึมภารกิจหา Asset ในเผ่าที่ชื่อ Filter Breaker ซึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นปุ๊บ เราจะได้ Asset มาเพิ่มตรงนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูครับในตรงนี้ครับผม ถ้าเราไปดูในแถบของ Espionage ครับผม เราจะเห็นว่าเราจะมี Asset เพิ่มมาครับ นี่ครับ เป็นดาราคนหนึ่ง เอ่อ เป็นคน เอ่อ เป็น เป็นพนักงานคนหนึ่งใน ในอารยธรรมนั้นแหละครับผม ซึ่ง เธอมีความสามารถใน ซึ่งพวกเธอเนี่ยมีความสามารถในต่างกันนะผม พวก Asset จะมีความสามารถต่างกัน อย่างในกรณีนี้ spy คนนี้จะเก่งในเรื่องของ asset ตัวนี้จะเก่งในเรื่องของเรื่องของการ sabotage หรือการทำลายล้าง ซึ่งเราสามารถใช้ในการทำภารกิจในการทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในเผ่านั้นๆได้ เช่น อันนี้เขามี Sabotage Starbase ซึ่งทำให้เราสามารถทำลาย Starbase หรือโมดูลของ Starbase ได้ครับผม แต่น่าเสียดายที่มันทำลายพวกฐานเรือไม่ได้ครับผม และอันนี้ก็จะเก่งในเรื่องของการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Diplomacy ตรงนี้ครับผม ถ้าเกิดเราเอาเธอคนนี้ไปใช้กับคำสั่ง Gathering ไปใช้กับภารกิจ Gathering Information เราจะได้ข้อมูลในเรื่องของ Diplomacy เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษครับผม มาดูกันครับ โอเคครับ ในระหว่างนี้ผมจะขอแนะนำพวกเทคโนโลยีที่อาจช่วยท่านในการแฮกเข้าไป ถ้าเกิด
Construction complete.
เซฟนี้ผมมีไม่มีแฮกไม่เป็นไร เซฟอื่นผมมีอยู่ครับ โอเคในระหว่างนี้ผมจะอธิบายพวกภารกิจคร่าวๆที่เราสามารถทำได้ก่อนนะผม เรามี Gathering Information ซึ่งจะเพิ่มข้อมูลเพิ่ม Intel ในแต่ละสาขาของอารยธรรมนั้นๆครับ เช่น เรื่องของรัฐบาล ซึ่งทำให้เรารู้พวกโครงสร้างของอารยธรรมนั้นอย่าง Civic หรือ Authority Diplomatic Diplomacy Intel หรือพวกการทูต ซึ่งเราจะรู้ว่าว่าประเทศนี้มันมีความสัมพันธ์การทูตกับใครอยู่ เรื่องของการทหาร ซึ่งตามชื่อบอกเรื่องการทหาร เทคโนโลยีเลเวล ซึ่งอธิบายว่าทางฝั่งเนี้ยเขามีความเก่งกาจเรื่องเทคโนโลยีขนาดไหนครับผม แล้วก็เรื่องของ Economy ครับผม ซึ่งพวกเนี้ยเราจะได้เยอะพิเศษจาก Gathering Information นะผม ถัดมาคือ Spark Diplomatic Incident ซึ่งผมไม่เคยใช้ผมแต่ผมเคยเห็นคนอื่นใช้อยู่ ไอเนี่ยจะทำให้สร้างความทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของประเทศนี้กับประเทศเป้าหมายของเราเนี่ยอ่าลดน้อยลงครับ Prepare Sleeper Cell อ่าอันนี้ผมลืมเล่าไป ถ้าเกิดเราจะเอาเอาคนพูดคนนี้ย้ายจากภารกิจ spy ไปเป็นทำภารกิจ spy ที่ดาวอื่นไปทำภารกิจ spy ที่อารยธรรมอื่น หรือเป็นการทูตนักทูตปกติเนี่ยไอ้ค่า infiltration level เนี่ยการแทรกซึมก็จะลดลงเพราะว่านั่นแหละครับ ไม่มีเข้ามาดูแลเครือข่าย spy และจะแก้ปัญหายังไง นี่ครับ prepare sleeper cell ครับผม ซึ่งเมื่อเราทำงานนี้สำเร็จเนี่ย เราก็สามารถคง infiltration level ได้เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะผม แต่ไม่ตลอดไป ไอ้ความเสร็จอย่างที่เห็นไปแล้วผม ต่อไป Extort Favor ซึ่ง Extort Favor เนี่ยทำให้เราได้เออ Favor มา ซึ่ง Favor ก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผม เดี๋ยวผมไปนี่ อ่ะสมมติ ผมต้องการ support ภารกิจนี้ support ไอเนี่ย ผมสามารถใช้ Call Favor ได้จากตรงนี้ แต่ว่า Favor มันมาได้อยู่ สองสาม ทาง อันนึงคือเรื่องของการค้าขายทั่วไป ซึ่งเราจะได้ Favor มาใช้สลับเพิ่มผลพลังโหวตของเราในเจ้า Galactic Community หรือเรื่องการทูตอื่นๆ ส่วนวิธีหนึ่งที่มาการมาของมันคือนี่ครับผมการใช้ Extort Favor ซึ่งถ้าทำสำเร็จก็จะสามารถ blackmail เผ่านั้นให้การอ่าโหวตให้เราเป็นพิเศษ ด้วยการได้ favor มาครับผม Smear Campaign เนี่ยทำให้อ่านั่นแหละครับ Smear Campaign อ๋อขออภัยครับ Diplomatic Incident เนี่ยคือทำให้ผลพลังของในความสามารถทาง Diplom เนี่ยครับทำให้เจ้าสิ่งที่เรียกว่า Diplomatic Weight ของเผ่าเนี่ยลดน้อยลงในขณะที่ Smear Campaign เนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเสื่อมลงก็ต้องขออภัยด้วยครับ Steal Technology ขโมยเทคโนโลยี Sabotage Starbase ก็อย่างที่ผมแบบก่อนหน้านี้คือทำลายพวกฐาน พวกอาคารอาคารต่างๆใน Starbase ของแต่ละของเผ่านั้นครับผม แล้วก็ Arms Privacy ซึ่งอันเนี้ย Arm Privateer ผมอันนี้คือจะเรียกเหมือนกับเป็นโจรสลัดเนี่ยครับผมเข้ามาบุกโจมตีอ่ะโจมตีอารยธรรมนี้ครับผม ซึ่งพวกมันจะมีระดับความยากต่างกันไป และมีระดับ Infiltration Level ที่เราต้องการต่างกันไปด้วยครับผม ซึ่งพวกเนี้ยปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้จากหลายอย่างครับตั้งแต่ Event หรือนี่ครับผม ค่าต่างๆ ค่าที่เรียกว่าค่า encryption และค่าเอ่อ code breaking code breaking เป็นความสามารถของฝั่งโจมตีว่าสามารถแฮกเข้าไปในเผ่านี้ได้เท่าไหร่ encryption นั้นจะเป็นค่าที่อธิบายได้ว่าเผ่าเนี้ยป้องกันการแฮกได้ขนาดไหน ซึ่งอันนี้จะดูได้อย่างเพราะผมเลือกเผ่าที่เป็นเผ่าปกติมา แต่ถ้าเป็นเผ่าอย่างเผ่านี้ อ่า เผ่าหุ่นยนต์ผม อ่ะ อ่าผมจะรู้ให้ไฮไลท์อยู่ อย่างหุ่นยนต์เนี่ยจะมีเผ่าจะมีความสามารถพิเศษคือมันจะมี encryption เพิ่มถึงสองเลเวล ซึ่งมันเพิ่มได้อีกครับ และยิ่งเพิ่มและยิ่งเราเพิ่ม encryption เท่าไหร่เนี่ยศัตรูก็จะแฮกเราได้ยากขึ้น อย่างเช่นกรณีนี้
Udarstati.
อ่า นี่ครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ผมสามารถแฮกหมอนี่ได้สบายๆเลยเพราะว่า Encryption เขาแหละถือว่าแย่มากเมื่อเทียบกับความสามารถของ Code Breaking เราผมซึ่ง Code Breaking เนี่ยเพิ่มในสองทางก็อย่างแรก ก็ทั้งจากอีเวนต์แล้วก็จากเทคโนโลยี ซึ่งผมว่าผมในเซตเนี่ยผมมี หรืออย่างหนึ่งคือการใช้พวก Civic เพิ่มอย่างเช่นในกรณีนี้ผมมี Civic ที่ชื่อ Static Research Analysis ซึ่งเพิ่ม Code Breaking ผมให้ให้หนึ่งเลเวล แล้วมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ให้ผมสามารถแฮกอารยธรรมที่ชื่อ Filter Breaker เนี่ยได้ง่ายขึ้นครับผม
Udar stati.
อีกวิธีหนึ่งคือเทคโนโลยี ซึ่งผมพูดมาครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ต้องขออภัยด้วยเพราะเนื่องจากว่า นี่ครับผมนี่ อันนี้ผมได้ Quantum Hacking มาเพิ่งมาเพิ่ม Code Breaking ให้ผมอีก ซึ่งเนี่ยซึ่ง
Udar stati.
ยิ่งคุณมี Code Breaking เยอะๆท่านยิ่งแฮกเผ่าอื่นได้สบายในขณะที่ถ้าเกิดถ้ามี Encryption เยอะๆเนี่ยเผ่าอื่นจะแฮกท่านได้ยากขึ้นและสิ่งนั้นทำให้ความยากง่ายในการทำภารกิจพวกนี้ต่างกันไปอีกผม อ่า ผมจะลั่นอันนี้ไปจึ๊บมันควรจะเสร็จไวนะ อ๋อ ใช่ เห็นไหมครับ ปื๊ดปื๊ดเลย ครับ ถ้าเกิดเป็นในเซฟของอันอื่นเนี่ย ผมจะมีปัญหาภารกิจนี้บางบางครั้งก็ผมพบว่าแบบเดี๋ยวความสุขความความความยากจะขึ้นขึ้นเพิ่มอีกครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นของเรื่องของ spy ในในเซฟในวันนี้ครับผมหวังว่าข้อมูลพวกนี้จะมีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ